น้องฟ้าโปรด ลูกสาวคนเดียวของ นัท มีเรีย โตไวมาก แถมหน้าสวยเหมือนแม่ น้องฟ้าโปรด ลูกสาวของ นัท มีเรีย รับมรดกคนเดียวเต็มๆ เรียกได้ว่าเป็นอดีตดาราวัยรุ่น ชื่อดังยุค 90 ที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบ สำหรับสาวนัท มีเรีย เบเนเดตตี และถึงแม้ปัจจุบันอายุจะเลข 4 แล้ว แต่ความสวยสดใสขอการันตีว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อย อีกทั้งนับว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับงานแต่งงานของสาวนัท มีเรีย อเล็กซานดรา เบเนเดตตี กับสามีหนุ่ม อ้ำอธิชาติ ชุมนานนท์ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2557 ซึ่งบรรยากาศในงานที่แม้จะเป็นงานเล็กๆ แต่ก็สวยงดงาม สง่า และเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก ชวนให้ซาบซึ้งและประทับใจในความรักของดาราทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง แต่น้อยคนที่จะทราบว่าทั้งหนุ่มอ้ำอธิชาติ และนัท มีเรียก็มีลูกน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยเหมือนกัน เพราะสาวนัท มีเรีย เลยขอแก้เคล็ดรับอุปการะเลี้ยงดูลูกสาวบุญธรรมตั้งแต่วัย 1 เดือน ซึ่งเป็นลูกสาวของญาติสนิท ชื่อว่าเด็กหญิงฟ้าโปรด สุรสิทธิ์ ปานอ่อน หรือน้องฟ้าโปรด จนตอนนี้นับว่าน้องฟ้าโปรดเรียกได้ว่ายิ่งโต ยิ่งจำม่ำน่ารักสุดๆ งานนี้จะน่ารักขนาดไหน เรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลย โดยสาวนัทเผยว่าตนก็ขอเขาเป็นลูก บอกว่านี่ลูกนะ แล้วให้มีอีกคนตาม ให้มาเป็นเพื่อนกันนะ ด้านผู้จัดการส่วนตัวของสาวนัทก็ได้เปิดเผยว่า ตนกับนัทเป็นญาติที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กๆ นัทเองก็รักฟ้าโปรดมาก มาคอยดูแลมาเยี่ยม ส่วนการยกให้เป็นลูกบุญธรรมครั้งนี้เป็นการยกให้ตามเคล็ดความเชื่อ ไม่ใช่ทางกฎหมาย โดยหลังจากนี้ก็จะมีการไปทำพิธียกให้เป็นลูก ให้เป็นเคล็ดเพื่อให้ลูกสาว คือฟ้าโปรด ชวนเพื่อนนางฟ้าที่อยู่บนสวรรค์มาอยู่กับแม่นัทอีกคน แถมยังพาไปเที่ยวด้วยทุกที่เลย เรียกว่าหลงรักสาวน้อยคนนี้แบบหัวปักหัวปั๊ม แต่อย่างไรก็ตามสาวนัทและหนุ่มอ้ำก็ยังถือเคล็ดที่อยากจะให้ลูกจริงๆมาเกิดอีกด้วย นัทยังได้เผยถึงเรื่องที่หลายคนไม่ทราบว่าในวันที่ต้องสูญเสียความหวังสุดท้ายที่จะมีลูกไปนั้น ตรงกับวันที่เสียคุณแม่ของเจ้าตัวพอดีว่า วันนั้นเป็นวันที่ต้องไปฟังผลว่าติดไม่ติด เพราะเขาเป็นตัวอ่อนตัวสุดท้ายแล้ว พอรู้ว่าไม่ติดก็เสียใจมากทั้งคู่ ร้องไห้หนัก เพราะเป็นความหวังสุดท้ายแล้ว แต่พอประมาณ 4 ทุ่ม น้องที่เฝ้าคุณแม่ก็โทรมา บอกว่าคุณแม่จะไปแล้ววันนั้น แล้วก็เสียวันนั้นเลย ก็คุยโทรศัพท์กับแม่ เปิดสปีกเกอร์โฟน บอกแม่ไม่ต้องห่วงแล้ว ไม่มีน้ำตาสักหยด ตอนนั้นอั้มก็ดูแล ทุกคนก็ไปที่โรงพยาบาล